ใช่แล้ว สวัสดีครับวัดวอชแนลนะครับพวกผมนะครับช่างบินนะครับ วันนี้นะครับ จะมาเปลี่ยนหน้าจอหน้าเรือนไมล์ที่มันแตกลายงาแบบนี้นะครับ ให้เหมือนใหม่โดยใช้ วัสลีนอันนี้นะ อันนี้เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะ แต่ว่าผมว่าน่าจะใช้ได้นะครับ นะ เป็นคล้ายๆกับ อ่าเดี๋ยวผมว่าอ่านนะครับ เครื่องบำรุงปากผิวปากอะ่ะ พวกเหมือนวัสลีนเหมือนอะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะครับว่ามันจะหายเป็นลายงาแตกลายงาแบบนี้หรือเปล่าเนาะโอเค เพื่อไม่เสียเวลาครับเราไปชมกันเลยครับ ขั้นแรกนะครับ เราจะลองแบบไม่ตัดต่อเลยนะครับ จะลอง อ่าเนี่ยครับ ผมจะ นี่นะฮะหน่อยนึงลองใช้หน่อยนึงก่อนนะครับ นี่ครับ มาละนะครับ เลื่อนใหม่นะครับ เอาอีกหน่อยครับเอาอีกหน่อยอันนี้แห้งแล้วนี่นะนี่นะครับ ก็ลองทดลองดูแล้วนะครับ ก็ยังก็ใช้ได้นะ ผมว่าใช้ได้นะครับ กับลายที่ก่อนทำกับหลังทำผมว่าทำเสร็จแล้วก็ร่องรอยก็หายไปบ้างนะครับ แต่ก็ยังมีหลงเหลืออยู่ที่มันแตกเนาะเพราะว่าบางทีมันแตกไปแล้วเราถูยังไงมันก็ยังไม่ไม่สนิทนะครับ แต่มันก็ดีขึ้นกว่าเดิมมากนะครับนี่ครับ ด้วยงบแค่ยี่สิบบาทสามารถทำให้เรือนไมล์นะครับ ใหม่ขึ้นมาได้นะครับ ยังไงครับเพื่อนๆลองไปดูนะครับ ว่ารถมีรถเก่าๆหรือเปล่าที่เรือนไมล์เป็นแบบนี้นะครับ ลองทำดูนะครับ ถ้าใครทำแล้วหายก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอได้นะครับ โอเคครับงั้นขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ